จริงปะ เอาไหมไหม มาลีเขาด้วย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเอามือไปทายนี่เลย
เออ
เออ เออ นี่
อ๋อ
เออ ครับไม่ต้องซ้ายไม่ต้องซอยให้ตรงนี่ตรงเออนี่นี่
อ๋อ เอาไงเนี่ย
เอออันนี้อันนี้หนีไว้นี่หนีไว้นี่เออ
ยังไงพี่ ยังไงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไง ยังไง ยังไงครับ
อ๋อ เออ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  คือ
อยู่ปะ ทายอยู่ปะนี่
ถ่ายอยู่ครับ
อ๋อพ่อเราทำละ
บอกผมสงสัยอยู่นะขับไปเบิ้งขับไปเบิ้งผมสงสัยอยู่แบกปืนอีหยังไม่เห็นอีหยังกันยองยองยองเงี้ย
อ๋อปืนไอเอฟซีมันส่งมาให้
บอกผมยังสงสัยอยู่ไม่เห็นอีหยังกันยองยองแงงเงี้ยเนี่ยนะ
คนก็บอกนั่นหนึ่ง อืม เฮ้ยเอาไป อ๋อ
ไอ้ส่งมาจากใส่
เอฟซีมันส่งมาจากจากจากไอ้นี่มันส่งมาให้
ผมมาหานี่กำลังพอเนี่ย
เนี่ยวะตั้งก็บอก
โอ้ยพอดีเลยของข่อยตัวนี้
ตัวนี้หมอไอ้ที่ให้ผมตัวนี้
ให้
ตัวนี้อยู่ไหนเลี้ยว
ปาดโทษภูมิกับมันต้องถือแบบสันไหม
อ๋อตัวนี้
ข่อยเป็นภูมิกับไหม
ฮะอ๋อผมก็บอกอยู่
ข่อยเป็นภูมิกับไหม มันต้องตัวนี้โอ้ยเห็นแต่ว่าก็ได้
โอ้เดี๋ยวยังไงของเราเนาะไม่ได้กระบอกหนึ่งพอดี
งามคักเนาะโอ้ย
เออไปให้ ไอ้ซี่ว่าให้บางย้องกับบางน้องกระบอกหนึ่งของผมกระบอกหนึ่ง
ผู้ใดเราอายเพิ่นไหนเราเคยได้คุยกับข่อยบ่
ไอ้เดี๋ยวผมเดี๋ยวมึงไล่คือคนเสริมไล่ให้มึง
ฮะ
ฮะ เดี๋ยว
พิลีพิลีให้พิลีไหม
ตามสบาย
อ๋อโธ่บอกอย่างงามเลยปืนยิงปลาครับ ยิงขี้เกียจก็ได้เด้อพี่น้อง ซื้อยังซื้อยัง มาอ่านนี่มาอ่านนี่มั้ง อ๋อโธ่งามเองไหมงามเองไหม
โอ้เดี๋ยวส่งมา เดี๋ยวมันส่งมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงามให้อีหลี
อ๋อไอ้รุ่นชัยรุ่นชัยประกอบสรร
เดี๋ยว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 ให้จะไปอ่านทีนึง
เออ กระบอกนึง
ปืนมูนี่มันไม่มีบ่ผิดกฎหมายดอกปืนยิงปลา
บอก สามกระบอกแล้วให้ยิ่งปลายิ่งหนู
ให้ให้ผู้ใดในบ้างเอง
เบาหยองเบาเฮงเบาน้อง
ให้ให้ให้เบิ้งให้เบิ้ง
เฮ้ย
ให้ผู้ใดใน
เบาเบาน้องเบาหยองหรือเบาเฮง
บอกอุ้ยขอบคุณอะไรครับไอ้ขอบคุณอะไรครับผมไอ้ไอ้ไอ้ซื้อยังไอ้ซื้อยังไอ้เราซื้อยัง
ครับครับ ไอ้รุ่นชัย
ให้เบิ้งอ่านซื้อเบิ้งจะมานั่งอ่านซื้อเบิ้ง
คุณได้ซื้อไปกี่ไหม นี่
อ่านเบิ้งอ่านเบิ้ง
ไอ้ รณชัยประกอบสรร จากลาดพร้าว ซอยสองหนึ่งสี่
บอก
ครับผมจากกรุงเทพครับ
ลาดพร้าว
ครับ
อ๋อโธ่ เบยลาดไอ้หินคุกนะ
หินคุกกับราคาสร้างคนขีดนั่นละ
อ๋อครับครับอ๋อโอ้ยเพิ่นอยู่ลาดพร้าวเนาะ
เออได้มองนี่
ป้าถูกไอ้ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับไอ้
ก็ชื่อไอ้ต้นเสลนชื่อชื่อต้น
ไอ้ต้นไอ้ต้น
เออต้น
เราเห็นปืนบอกคืองามแท้บอกเองเราเห็นเองบอก
บอกเพิ่นนะไว้
ฮะ
เรา
บรรยากาศ
เออเราเองเบิ
เห็นเองบอก
หำมาเนี่ย
ดเราเองเบิดครับ
บอกบรรยากาศของป่าหำ
ป้าถูกบอกอย่างงามๆเลยตัวนี้
นี่นะ
อืม ง่าย
พี่น้อง
แต่มึง
บอก
ครับผม
เฟซเรา
บรรยากาศของป่าหำมาเลย
ก็ส่งเฟซอืม
ปลาหามปลาหามสิไปยิงน้ำบ่ลองบ่เองลองถามปลาหามมึง
มาฮัม
ปลาหามสิไปยิงน้ำบ่
ไปทางนิ้วแล้วมีปืนเนาะ
มาฮัมจริงนะบ่ อ๋อ
ไปมาได้มีปืน
เออ
ไปไปไหนบ่มีปืนบ่
อืม
อ๋อต้องไป
เราส่งใหม่ตัวนี้ไป
เอาเอาเอานี่แหละเอาในกันนี่แหละเพิ่นส่งมาให้ซ้ำนี่ก็ถือว่าเกรงใจเพิ่นหลายๆแล้ว
ขอบคุณอะไรนี่
สุดแก้วสุดยอดสุดยอดแห้ง
ไอ้รุ่นชัยประกอบสันครับผม
ฮะยังนะ
ไม่เฟียดเป็นยกท่านเดี๋ยวเช็คเล่าอยู่
ไอ้รณไส้ประกอบสรร
เป็นเฟียดเป็น
ไม่ได้สนใจกับติดต่อมา
โอ้ยไอ้เอ้ยขอบคุณหลายครับผมแต่จังได้ก็
เออ
ผมสิเอาผลงานนี่ไปยิงโชว์
ยิ่งหนูครับ
มือแรกเลยนะครับผม
ยิ่งมือแรกเลยมือแรก
มือแรกครับผมได้ปุ๊บก็สิยิงปั๊บแหละครับ
เออ
ป้าดตัวสุดยอดเองไอ้บ่าวแห้งไปหามาจากไสนี่
ไปมาจากกับเรื่องรถคุณสีพยาพอดีไป
เจนี่
อ๋อไปหาอยู่ไอ้
ไปรษณีย์ ไปรษณีย์มาส่งทางไปรษณีย์
ไปที่นี่กับเชิง
เจนี่ไทย
ครับผม
โอ้นี่ข่อยมาหาเจ้าพอดีท่านพอดีเนาะ
เออครับ
ข่อยเสียเอาตัวนี้เลย
งาม
นี่นี่เราเราใส่ magazine ไว้ถ่าพอข่อยพร้อมแล้ว
เออกระซิบ
เดี๋ยวข่อยจะเอาตัวนี้พร้อม
อืมครับครับ
แมกกาซีนเลย
อืม
พุ่มกลับเนาะ
อืมโอเคครับ นี่ครับ
ลองเบิ้งลองเบิ้ง ครับไอ้ทีมงานขอขอบคุณไอ้ไอ้รณไส้
หล่องมันงามหยอด
ไอ้ทีมงานก็ขอขอบคุณไอ้รณไส้เบาไอ้พี่ต้นหลายๆด้วยครับเด้อ
ครับผมขอบสัน
เราเสด็จพี่ต้นบ่
ครับพี่สด
อ่าพี่ต้นขอขอบคุณแล้วครับผมที่ส่งอุปกรณ์มาให้ทีมงานเฮาไว้สำหรับยิ่งหนูครับผมพี่น้องบ้านเฮา
อืม ครับอืม
หนูทำเนี่ยเนี่ย
ขอขอบคุณหลายๆครับผม บ่ได้เนี่ยจักสิว่าจังได๋ดอกปืนงามปานนี้เนาะ
เดี๋ยวบอกไหมสุดยอดเลย
เอาตัวนี้วางลงก่อนเอากระบอกมาอีก
งาม
ยืดย่างนะมาเองทำตายืดย่างนะ
โอ้หลงสุดยังอ่ะ
ยืดย่างนะ ยืดย่างนะ ให้เขาหัวปืนล่ม โอเค
อย่างอย่างดีสุดยอดเลย
สุดยอดแห่งครับโอ้ย
ไปยิงหัวขาวไปจับเสือ
มายิงหนูด้วยกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาเอ้ย แต่กสิบ่ส่วนดอกแต่ว่าหมู่ผมนี่แหละจะมายิงก่อนพอดีไอ้เราส่งมาให้เนาะ
ครับอืม
ไอ้ต้นรถไฟ
ครับ
ลองบาทนึง
เราส่งมาให้จากไอ้เขตลาดพร้าวเนาะป้าเอง
ครับต้องเทียบเลย
มาลองลองของเนี่ย
อืม
แต่ว่าแต่แต่ว่าไอ้ เล่านี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขายโดยเฉพาะมานี่
ไปขาย
เฮ็ดขายยังไงก็ติดต่อ inbox มาได้ครับเด้อพี่น้อง
ครับอีบอกครับเด้อ
inbox มาเลยครับผม
สนใจคือยิงหนู
บ่มีเบอร์โทรเล่าได้แต่ว่า inbox มาดีกว่า
ครับเบอร์โทรแล้วผมก็มีอยู่ inbox มาก็ได้ inbox หาผมก็ได้บางห้าบ่แห้งไงล่ะ
ครับผมปะสุดยอดแห่งปืน
งามสั่ง
น้อง เป็นยังไงยังไงหาหนูยิงกบ
ยิงกบยิงปลา
ให้ลูกดอกลูกดอกดิลูกดอกเราได้เอามาให้บ่
ครับ เอามาอยู่นี่คือตัว
เป็นจังได
ดี
ปาดโธ่
มันยางสำรองมาให้อยู่
ผมมาตัวอย่างย่างเขาบอก
ยางสำรองแล้วไม่เบิดครบชุดเลย โอ้ขอบคุณหลายหลายเลย
ขอบคุณแล้วครับอ้ายครับผมเดี๋ยวเบิ่งซื้อไม้ก่อน อืม ครับผมนี่ครับผมบบอกซื้อนะครับเด้อสามสิบเจ็ดทับสามสิบสามซอยลาดพร้าวครับขอขอบคุณอะไรครับผมอ้ายต้นเฮา ที่เอามาฝากทีมงานบ่าวเฮงบ่าวหยอง
งามตัวนี้
ในงานแต่มันตัวน้อย
บ่าวหนองครับผมขอขอบคุณแล้วครับอ้ายครับผม
ผมยิงผมยิงยังไง ผมยิงยังไงนะคุณ
ฝากติดตามผลงานกันได้ด้วยครับอ้ายกะผู้ใด สนใจกะทักมากับบ่าวเฮง
ครับครับกระบอกเฮงกระบอกเป็นกวนเลยครับ
ครับผม
กระบอกน้องกันเลยแหละ
ครับให้ไอ้ตัวนี้ไอ้ YouTube ตัวนี้ ขอให้เป็นให้ไอ้แล้วไปตอบคอมเมนต์แล้วกัน
ครับเออ
ไอ้ลอนไส้มาเขามาตอบคอมเมนต์เด้อ
ผมสิลงเฮ้ยเลยปืน
อ่าถ้ามีพี่น้องบ้านเฮาสนใจปืนกะมาตอบคอมเมนต์แล้วเด้อจัดการเอาเองเด้อไอ้ลอนไส้เอ้ย
มันคืออะไรเนี่ย
บางเทื่อบางเฮงเราก็เห็นงาน
ต้นเบาต้น
เบาต้นครับผม มาตอบคอมเมนต์แล้วครับ
งามดีจ้ะ
อ่ะสุดยอดแห่งเราเอง ยอมรับยอมรับความงามไหม
ลองนี่นี่เราลอง
เฮ้ยไอ้ยืดปืนมาอย่างนี้ยิงคุมตาข่อยมั้ง
ฮะ
ยืดเด้อยิงคุมตาข่อยมั้ง
เอาละไอ้ไปเล่นของดีนะ
ไอ้มั้งฮะ ไอ้ลูกว่ามีอันยืดมั้ง เอาล่ะบ่าวเองเอ้
นี่ลองแล้วลองตัวนี้ยังลองอลูมิเนียมนะ
ย
ล่างอลูมิเนียมยังงามเลย
เจ้ายืดตรงนี้ ยืดไปทางไหนมั้งเออยืดไล่เอียงหรือยืดไล่เอียง บอกยืดไล่เอียงก่อน
เยี่ยมเลย
ถือให้ถือคือคือ โอเค
ถ้าเด็กแกะอยู่แกะแกะกล่องเลย
อะไรเอียงไปสิเจ้าเอียงไปสิเออ
อืม มันจะแกะออก
แป้กระบอกนั้นดีกว่า เอากระบอกเออเออกระบอกมาคือคืองามงาม อืมเอานี่แหละมันหอมดี
ยังงามเลย ลงเล็กอะไรยังงามเลยเนี่ย
ไงดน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 โอ้ยปืนเรางามอีหลีเนาะ
แต่ได้ยังไงเราได้ยังไงเราก็ได้
ฝีมืออีหลีเรา ครับผมขอฝากติดตามผลงานอ่าวัชรกรสจิตกับทีมงานของเราด้วยนะครับเด้อแล้วก็ฝากผลงานของ เอฟ ซี
เป็นทรงไหนครับยิงหนู
เพิ่นจะมาให้ไอ้ไอ้เบาต้นเนาะ
อยากเห็นยิงหนู
ไอ้ต้นเนาะ
ไอ้ต้นไอ้ต้น
ไอ้ต้นเนาะครับผมเพิ่นส่งปืนมาให้ครับผมขอขอบคุณครับผมไอ้ต้นกะเขามาตอบคอมเมนต์ด้วยครับเด้อไอ้ต้นเอ้ย บางเทื่อผมก็อาจสิบ่เก่งเนาะอาจสิบ่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์สำหรับไอ้ตัวนี้ครับผม
บอกราคาเพิ่นเลยสไลด์สไลด์เห็นกันกัน
ตอนนี้เบาต้นก็บอกราคาเพิ่นไปใน YouTube เลยเด้อ ครับผมก็บอกคนไปเลยเด้อครับเด้อมื้อนี้ผมกับติบเบาเฮง ก็สิได้ขอลาเพียงเท่านี้แต่ว่าหากผิดพลาดอิหยังแต่ประการใดก็ขอฝากตีเตือนมาว่าตัวนี้คือจะไม่มีปัญหาหรอกมั้งเนาะ
ครับ
ปืนอารมณ์ครับผม
ยิงยิงปลายิง
ปืนยิงปลาครับผมปืนยางยืดเท่า ครับผมมื้อนี้ก็สวัสดีครับเบาเฮงสวัสดีครับหน่อย
ครับสวัสดีครับครับ
ขอบคุณบ่าวต้นด้วย
ครับผมขอบคุณมาต้นนี้ครับผม
อ้าวขอบคุณเราอีกว่าว่า
ครับผมครับ ขอบคุณนะครับมาต้นนะครับผม
เราบอกน้ำที่อยู่เราลาดพร้าว
อยู่ลาดพร้าว กะเพรากรุงเทพครับ เอฟซีจากกรุงเทพครับผม
โอ้ขอบ ครับผมขอบคุณแล้วครับผมที่
เพิ่นเออเพิ่นเห็นหมู่ ผมยิงหนูแล้วเพิ่นก็อยากอะไรส่งมาให้ครับ
ที่เพิ่นส่งมาให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ อืม
ผู้ ผู้สาวจ้าผู้สาวว่าไงจ้า โอ้ยผู้สาวมาปากน้ำเลยบางที
ป่าดอกกับบ่แม่นเบาปุ๋ย
อืม
ครับผมมือนี้ขอสวัสดีแหลมลาพี่หน่อยครับผมขอสวัสดีครับผมขอบคุณบ่าวต้นหลายๆครับผมไอ้ต้นหลายๆครับ ที่ส่งผลงานมาให้ห่วงใยทีมงาน ทีมย่านทีมงานบ่ได้หนู เอาแต่นั้นก็สติ๊กไปยิ่งหลายเพิ่นวะ ก็เลยจัดมาให้ครับผมขอบคุณหลายครับผมอ่าบ่าวเฮงเฮาขอขอบคุณหลายๆครับผมกับทีมงานเฮา บ่าวน้องบ่าวหยองขอขอบคุณหลายๆครับผมขอให้ ไอ้ต้นมีความสุขความเจริญหลายๆครับผมขอให้ร่ำรวยครับผมในหน้าที่การงานผม
ครับเดี๋ยวผมวางบอก
อ่ะอ่ะชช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 ชเฮ้ย
ฮึบฮึบคือว่า
โอเคโอเคอ่ะ ข่อยขอสามกระบอกเลยเด้อ ข่อยขอสามเลย เป่าเองครับข่อยขอสามเลย
ครับเลย
ข่อยขอสามเลย
เอาเลยบอกเมื่อแล้ว
บอกเจ้าส่งถือมันคือไหม
เมื่อแล้วเมื่อแล้วว่าละ
ข่อยขอบอกข่อยขอสามกระบอกเลย
อ้าวโอเคเอา
ฮะอีลีนะ
เออ
โอเคสามกระบอกเอาใส่ลังไว้เลยข่อยจะเอาไป
อ่า โอเค